ขึ้นชื่อว่าคนทุกคนคงตระหนักกันดีค่ะ ว่ามันช่างเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อน ความสลับซับซ้อน ยากที่จะเข้าใจ ทั้งด้านของอารมณ์และเหตุผล คนที่เป็นผู้บริหารสายงานหลายๆท่าน ก็คงจะพบเจอกับปัญหาในการบริหารคนในสังกัดกันไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร การเสริมสร้างการทำงานเป็นทีม การบริหารความขัดแย้ง การประเมินผล และการคัดสรรคนเข้ามาร่วมงานอย่างไร ให้มีผลลัพธ์ที่ดีกับทีมของตัวเองใช่ไหมคะ เนื้อหาที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้นะคะ เป็นการอ่านและสรุปจากหนังสือ เคล็ดไม่ลับกับการบริหารคน ไม่มีสิ่งใดเหนือกว่าสัจธรรมนี้ เขียนโดยสตีเฟน พี โรบิน ผู้เขียนหนังสือการจัดการที่ขายดีที่สุดมากกว่า 2 ล้านเล่มทั่วโลกค่ะ แปลและเรียบเรียงโดยคุณดนัยจันเจ้าฉาย ท่านผู้ฟังจะได้ฟังมุมมองด้านการบริหารคนที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่และความรู้จากประสบการณ์ของผู้เขียนนะคะ ซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับงานของเราได้ง่ายๆค่ะ ในบทแรกนะคะจะพูดถึงเรื่องของเคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับการสรรหาบุคลากร เรื่องเลิกสนใจเรื่องอุปนิสัย พฤติกรรมสำคัญกว่า
บทบาทสำคัญอย่างหนึ่งของคนที่เป็นผู้บริหารก็คือการสัมภาษณ์คนที่จะเข้ามาร่วมทีมกับเราใช่ไหมคะ ถ้าคุณจะต้องสัมภาษณ์คน คุณคิดว่าคุณจะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสิน เชื่อว่าผู้บริหารหลายคนก็มักจะตอบว่าดูจากความขยันหมั่นเพียร ดูจากความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือไว้วางใจ เพราะการจ้างคนที่มีอุปนิสัยเหล่านี้ย่อมไม่มีวันที่จะผิดพลาด ซึ่งมันก็เป็นความจริงค่ะ แต่ปัญหาก็คืออุปนิสัยเนี่ยมันไม่ใช่ดัชนีบ่งชี้ประสิทธิภาพการทำงานที่ดีนะ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าอุปนิสัยสามารถทำนายพฤติกรรมได้ ทั้งๆที่ความจริงแล้วในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมนุษย์ก็จะปรับตัวได้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็มักจะแบ่งคนโดยดูจากอุปนิสัยและการตัดสินคนจากอุปนิสัยด้วย เช่นความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ดี การยอมก้มหัวให้คนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี นั่นก็คือพฤติกรรมส่วนหนึ่งที่แสดงออกมา จากนั้นเราก็จะประเมินคุณค่าของคนแต่ละคนจากประเภทของอุปนิสัย ผู้บริหารก็มักจะทำเช่นนั้นด้วย เมื่อต้องการตัดสินใจว่าจะจ้างใครเข้ามาร่วมงาน หรือว่าใช้ในการประเมินผลพนักงาน ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้บริหารเชื่อว่าสถานการณ์คือสิ่งที่กำหนดบุคลิกภาพของคน การว่าจ้างพนักงานก็เป็นแบบสเปะสปะ เพราะผู้บริหารต้องคอยปรับสถานการณ์ให้เข้ากับจุดอ่อนจุดแข็งของพนักงานแต่ละคน กระบวนการในการสรรหาพนักงานในทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของอุปนิสัยเป็นส่วนมาก ซึ่งจะเห็นได้จากการให้ความสำคัญกับพฤติกรรมของผู้สมัคร ระหว่างการสัมภาษณ์และการทำแบบทดสอบ ในการสัมภาษณ์ผู้บริหารจะฟังและก็สังเกตว่าผู้สมัครรายนี้เนี่ยมีคุณสมบัติตามอย่างที่จะเป็นพนักงานที่ดีของบริษัทได้ไหม ซึ่งแบบทดสอบส่วนใหญ่ก็มักจะตัดสินว่าผู้สมัครเนี่ยมีอุปนิสัยเป็นพนักงานที่ดีได้มากน้อยแค่ไหน การจ้างงานโดยพิจารณาจากอุปนิสัยจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา2อย่างก็คือ อย่างแรกเลยสถานการณ์ภายในองค์กรเนี่ยในแต่ละแห่งก็มักจะมีความกดดันที่สูง จึงมีผลต่อพฤติกรรมของพนักงานอย่างมาก ประการที่2ก็คือ คนทุกคนสามารถปรับตัวได้ดีและปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภายในองค์กรได้ ดังนั้นสถานการณ์ที่จะมีความกดดันไม่มาก อุปนิสัยก็มีแนวโน้มที่จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมในระดับที่สูงไม่น้อย แต่ถ้าสถานการณ์มีความกดดันมาก อิทธิพลของอุปนิสัยก็จะลดลง แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วในทุกองค์กรก็มักจะมีความกดดันสูงในเรื่องของผลงานในเรื่องของยอดขายในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆ เนื่องจากว่า ทุกองค์กรก็ต้องการมียอดขายมีประสิทธิภาพ และมีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่คอยกำหนดพฤติกรรม และควบคุมให้ทุกคนอยู่ในลู่ในทาง ถ้าใครออกนอกลู่นอกทางก็จะถูกลงโทษ ซึ่งข้อจำกัดทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนี้ก็จะลดทอนความแตกต่างของพฤติกรรมลง ในทางตรงกันข้ามการไปปิกนิก งานเลี้ยงหรือว่างานชุมนุมที่ไม่เป็นทางการ หรือสถานการณ์ที่แทบจะไม่มีความกดดันเลย แน่นอนว่าสถานการณ์เช่นนั้นสามารถทำนายได้เลยว่าอุปนิสัยเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดพฤติกรรม แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วอุปนิสัยของพนักงานแต่ละคนมักจะคงที่เมื่อผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็จะมีข้อพิสูจน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าองค์กรสามารถปรับเปลี่ยนอุปนิสัยของคนแต่ละคนได้ นอกจากนั้นคนส่วนใหญ่ก็ยังมักจะมีความเกี่ยวข้องกับหลายๆองค์กรในเวลาเดียวกัน เช่น เราเกี่ยวข้องกับเรื่องของชุมชน ในเรื่องขององค์กรศาสนา หรือว่าทางสังคม ทางการเมือง หรือว่าองค์กรธุรกิจอื่นๆ ซึ่งแต่ละองค์กรก็จะมีองค์ประกอบของสมาชิกที่แตกต่างกันออกไป และเราก็สามารถที่จะ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปได้ ดังนั้นโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยแต่ละคน ก็ไม่ได้ถึงกับมีกรอบบุคลิกภาพแบบคงที่และเข้มงวด หรือว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเพื่อตอบสนองกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันได้ ในเมื่ออุปนิสัยไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำนายพฤติกรรมในอนาคตได้ แล้วผู้บริหารควรใช้สิ่งใดล่ะที่จะมาตัดสินในการคัดเลือกพนักงานที่จะเข้ามาร่วมทีม คำตอบง่ายๆก็คือพฤติกรรมที่ผ่านมา สิ่งที่จะเป็นตัวทำนายพฤติกรรมในอนาคตของพนักงานได้ดีที่สุดก็คือพฤติกรรมในอดีต ดังนั้นเวลาที่เราสัมภาษณ์เราก็ควรจะตั้งคำถามเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตที่สอดคล้องกับตำแหน่งที่เรากำลังสัมภาษณ์ ซึ่งคุณอาจจะใช้คำถามต่อไปนี้เช่น ตอนทำงานอยู่ที่เก่าคุณเคยทำสิ่งใดที่แสดงให้เห็นว่าคุณมีความคิดสร้างสรรค์บ้าง หรือขณะที่ทำงานในตำแหน่งล่าสุด อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จแต่ไม่ได้ทำ และเพราะอะไรจึงไม่ได้ทำ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะเห็นทัศนคติของเขาต่อการทำงาน ต่อการแก้ปัญหา และไหวพริบในการที่เขาจะตอบคำถามเหล่านี้นะคะ บทที่2 หรือสัจธรรมที่2 อธิบายลักษณะงานตามความเป็นจริง สิ่งที่ผู้สมัครได้รู้คือสิ่งที่ผู้สมัครจะได้รับ คุณยังจำการสัมภาษณ์งานครั้งสุดท้ายของคุณได้ไหม ทันทีที่คุณสัมภาษณ์ผ่านแล้ว ผู้บริหารที่สัมภาษณ์คุณก็มักจะพูดถึงเรื่องขององค์กรในภาพลักษณ์ที่ดี เชิงบวก โอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพการงานและผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับใช่ไหมคะ แต่ผู้บริหารคนนั้นอาจจะรู้อยู่ว่าองค์กรของเขามีจุดอ่อนอะไร แต่เขาก็เลี่ยงที่จะไม่พูด เพราะไม่ต้องการให้ผู้สมัครที่เขาคัดเลือกเนี่ยเปลี่ยนใจเมื่อได้ฟังด้านลบๆขององค์กร อยากจะบอกว่าผู้บริหารที่กล่าวถึงแต่ข้อดีขององค์กรเนี่ยกำลังทำผิดมหันต์เลย เพราะว่าคนที่เขาเข้ามา เขาจะต้องคาดหวังว่าเป็นไปตามที่เราให้ข้อมูล เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วไม่เป็นเช่นนั้น เขาก็จะลาออก ซึ่งมันก็จะทำให้เราต้องเสียเวลาและสูญเสียค่าใช้จ่ายในการสัมภาษณ์ในการโฆษณาอีกมากมายเลยนะคะ นี่ก็คือต้นทุนขององค์กรเช่นกัน วิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงให้เกิดปัญหานี้ก็คือการให้ข้อมูลที่แท้จริง อธิบายถึงลักษณะงานตามความเป็นจริงจะทำให้ผู้สมัครได้ข้อมูล ที่ตัวเองพึงพอใจและไม่พึงพอใจก่อนตัดสินใจตอบรับการเข้ามาร่วมงาน แต่ผู้บริหารส่วนใหญ่มักจะให้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นก็คือ เลือกสรรถ้อยคำอย่างดีที่จะบ่งบอกแต่ด้านดีของตำแหน่งและองค์กรทำให้ผู้สมัครเกิดความคาดหวังแบบผิดๆ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีงานหรือองค์กรไหนที่จะสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง และถ้าเราพูดความจริงตั้งแต่ต้นก็จะช่วยปกป้องการสูญเสียพนักงานใหม่ได้ดีกว่า เพราะถ้าผู้สมัครได้รับข้อมูลเกินจริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายหลังมักจะมีแต่ผลเสียต่อองค์กรในด้านลบ สิ่งแรกก็คือพนักงานที่ได้มาจะไม่พอใจกับตำแหน่งงาน และลาออกหลังจากเริ่มงานได้ไม่นาน ซึ่งถ้าหากได้รับข้อมูลตามความเป็นจริง คนเหล่านี้ก็น่าจะถอนตัวออกไปตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์แล้ว ประการที่ 2 ข้อมูลด้านลบที่ไม่ได้บอกกล่าวให้ผู้สมัครคนนั้นได้รับรู้จะทำให้เกิดความคาดหวังเกินจริง เมื่อเข้ามาทำงานไม่นานก็จะรู้สึกว่าผิดหวัง ก็อาจจะทำให้คนนั้นลาออกอย่างรวดเร็ว และประการสุดท้ายเมื่อพบข้อเสียของตำแหน่งงาน พนักงานก็จะอุทิศตัวให้กับองค์กรน้อยลง เพราะคงไม่พอใจเมื่อรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก หรือทำให้เข้าใจผิดระหว่างกระบวนการสัมภาษณ์และการจ้างงาน การอธิบายลักษณะงานตามความเป็นจริงจะทำให้เกิดทัศนคติที่สมดุลทั้งในแง่บวกและแง่ลบ เช่น เมื่อกล่าวถึงแง่ดีของตำแหน่งแล้ว ผู้บริหารก็ควรจะแจ้งให้ผู้สมัครทราบด้วยว่าข้อจำกัดของตำแหน่งนี้มีอะไรบ้าง เช่น ระหว่างการทำงานอาจจะไม่ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานมากนักนะ หรือว่าตำแหน่งงานนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต้องรับความกดดันสูงนะ อาจจะทำให้เครียดหน่อยนะ ผู้สมัครที่ได้รับรู้ลักษณะของงานตามความเป็นจริง จะมีความคาดหวังต่องานต่ำกว่า และตรงตามความเป็นจริง และยังเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับหน้าที่การงาน ความคับข้องใจที่อาจจะเกิดขึ้นจากงานได้มากกว่าด้วย จงเชื่อว่าถ้าพูดความจริงตั้งแต่ต้น จะช่วยปกป้องการสูญเสียพนักงานใหม่ได้ดีกว่าค่ะ เอวาอินสปายขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจตลอดมานะคะ สวัสดีค่ะ